มือเราอะค่ะ ต้องออกแดงชมพูนะคะดูมือครูนะเห็นไหมออกชมพู เห็นไหมอันนี้ไม่มีแอปนะออกชมพูนี่เห็นไหมคะ สำรวจนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่มือเหลือง ทุกคนระวังเรื่องไต ระวังไตทำงานหนัก ฝ่ามือคุณจะเป็นสีเหลือง นะคะสองให้คุณนะคะเอานิ้วคำกลางมือนะคะเอานิ้วอะค่ะคำกลางฝ่ามือสองข้างเลย นะคะกลางฝ่ามือ ถ้ากลางฝ่ามือมี สิ่งที่มันนูนออกมาเหมือนก้อนเนื้อหรือก้อนอะไรก็ตามที่มันกลิ้งได้เหมือนจะกลิ้งแต่ไม่กลิ้งเหมือนไม่กลิ้งแต่กลิ้งอย่างเงี้ยค่ะเป็นก้อนๆ แสดงว่าหัวใจคุณเป็นพิษ นะคะให้สำรวจสองมือเลยนะ ถ้ามันกลิ้งได้หรือมันมีก้อนอ่ะเคยสังเกตว่ากลางมือมีก้อน หัวใจคุณเป็นพิษ คุณต้องล้างสารพิษจากหัวใจนั่นหมายความว่าหัวใจคุณนะคะอาจจะมีภาวะเต้นผิดปกติไม่ได้เป็นหัวใจโตไม่ได้เป็นหัวใจรั่วไม่ได้เป็นลิ้นหัวใจแต่หัวใจเป็นพิษคือมันอาจจะเกิดสภาวะเต้นผิดปกติหรืออาจจะช็อกเฉียบพลันหรืออะไรแบบนี้ค่ะเพราะหัวใจเป็นพิษ หรืออีกอันนึงให้ดูข้างหลังมือถ้ามีก้อนอยู่ข้างหลังมือตรงนี้นะคะตรงกลางเหมือนกันนะคะ กำมือหรือแบมือแล้วสัมผัสได้ว่ามีก้อนกิ้งๆอยู่ ดูนะคะถ้ามีนูนตรงนี้เขาบอกว่า
ส่องใหญ่เลยส่องใหญ่เลย
หัวใจนะคะเขาบอกว่าอะไรนะจะเป็นโรคมีโอกาสเป็นโรคหัวใจเป็นโรคหัวใจนะคะเป็นโรคหัวใจไม่ใช่หัวใจเป็นพิษนะโรคหัวใจคือหัวใจโต
อ่า เป็นโรคหัวใจ
ลิ้นหัวใจรั่ว หัวใจ อะไรแบบนี้ค่ะเต้นผิดปกติผิดจังหวะ